ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กราบขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ ญาติโยมก็นั่งกันตามอัธยาศัย วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ ที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เราก็ถือโอกาสรับฟังธรรมะในยามเช้า ในวัน พรุ่งนี้ก็จะมีหมู่คณะและนักเรียนนะ ในโรงเรียนวัดบ้านชุ้ง มีกิจกรรมเนี่ยแจก ทุนเนี่ยพาเด็ก นักเรียนก็ได้ค่อยๆซึมซับธรรมะเนาะ จริงเกิด ต่างจังหวัดก็มีข้อดีนะบรรยากาศมันก็ธรรมชาติมากขึ้น คือเข้ามาในเขตในสวนธรรมนะก็มีต้นไม้อะไรเยอะ คือมัน จิตมันก็สบายเนี่ยมันสงบได้ง่ายขึ้น ใครผ่านบรรยากาศในเมืองมาจะ รู้เลยว่ามันหายากอยู่ ในแม้แต่ตามสวนสาธารณะในเมืองเนี่ยก็ น้ำมลพิษมันก็ได้เยอะนะเสียงรถอะไรมันก็ได้เยอะ ถ้าใครคุ้นกับกรุงเทพเนี่ย ไปไหนมาไหนนะรถก็ติด รถติดแล้วมลพิษมันก็จะเยอะอีกนะคือจะหาความสุขนะ จากบรรยากาศ แบบกรุงเทพเนี่ยยากอยู่นะ เพราะฉะนั้นใครภาวนาเป็นนะภาวนาไว้ก่อน เขาเรียกว่ามันก็อย่างน้อยมันยังยกระดับจิตใจไว้ได้บ้างนะ ไม่ให้มันล่วงมากก็ยังดีเนี่ย คือพื้นที่คนเมืองนะ คนเมืองก็ต้องเข้าใจเนี่ยวิถี ธรรมชาติเนี่ย เหมือนหมู่คณะเขาเป็นกันแบบนั้นเนี่ย ใครจะสวนกระแสออกมาเนี่ยใช้ชีวิต ชิวๆอยู่ปฏิบัติเนี่ยยากมันฝืนกันเยอะ ต้องเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในกรุงเทพกันเนี่ย เร่งรีบ เอาแค่ว่าถ้ารถติดเนี่ย ถ้าด้วยความที่ถ้าไม่เคยอยู่นานๆนะเมื่อวานก็ได้รับโอกาสนะพระเมตตาจากพระอาจารย์ท่านให้ตามไปที่โรจนะด้วย คือแต่ก่อนอาตมาก็เรียนก็เรียนอยู่กรุงเทพนี่แหละตั้งแต่ม.ปลายเนี่ย ก็จะเห็นว่าคือถ้าไม่ได้แยกออกมานะ ไม่ได้แยกออกมาอยู่เนี่ยกลับไปเนี่ยโอ้ มันอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วนะอีกโลกหนึ่งเลยแหละ บรรยากาศกรุงเทพเป็นยังไงก็รถติดนะแต่อีกสภาพหนึ่งคือ สภาพจิตใจนะจิตใจผู้คน มันก็ซึมซับมาจากบรรยากาศเมืองเนี่ยแหละ เมืองเขาเร่งรีบเนี่ย คือเอาแค่นั่งรถก็ ก็รู้สึกได้นะ เป็นสภาพบรรยากาศนะรอบๆเนี่ย คืออยู่ไหนเนี่ยคนพร้อม จะขุ่นกันนะ เอาแค่รถติดแล้ว แค่ข้างหน้าปาดนิดปาดหน่อยเนี่ย เนี่ยพร้อมด่ากัน มี บรรยากาศนะมันก็ส่งผลต่อจิตใจเรา เราจะไปอยู่ที่ ที่ เหมือนว่าอากาศมันเป็นพิษเนี่ย จะให้สุขภาพดีเนี่ยมันยาก นะคือถ้าใครเนี่ยไม่ได้หมั่นทำทานรักษาศีลภาวนาไว้เนี่ย ไม่ได้ให้จิตเขามีเครื่องอยู่เนี่ย คือจิตมันจะค่อยๆซึม คือนานๆทีเข้าเข้าเมืองก็จะรู้ว่าเออทำไมคนเมืองเขา เขาซึมนะ พวกความทุกข์อะไรมาซึมได้ง่ายบรรยากาศมันมันก็พาไปด้วยแหละ ก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอยู่ในบรรยากาศนั้นๆเนี่ย เพราะนั้นยุคสมัยปัจจุบันนะจิตใจต้องเข้มแข็งไว้นะ ก็คือตื่นเช้ามาก็ลองดูทำว่าสวดมนต์ สวดมนต์ดียังไง มันทำให้ มันเหมือนตัดออกมาเนี่ย ถ้าเปรียบเหมือนเล่นเกมก็ได้เล่นเกมคือเรามีเวลาออกจากเกมเนี่ย ทำอย่างอื่นบ้างไม่ใช่ว่าเรา คุ้นกับวิธีเดิมๆเนี่ยคือมันก็ยังออนไลน์อยู่อย่างนั้นเนี่ย มันไม่ได้ออกมาเนี่ย คือมันไม่ได้ออกมาปุ๊บเนี่ย มันแยกไม่ออกละ อันไหนโลกความจริงอันไหนโลกสมมุติ นี่คืออะไรที่มันเป็นการเจริญกุศลเนี่ยต้องค่อยๆเติม ทานศีลภาวนา ตื่นมาทำวัดเช้าบ้างสวดมนต์บ้าง มันช่วยนะมันช่วยให้เราเหมือนตัดออกมาเนี่ยออกจากเกมมาก่อนเนี่ย เออมันจะได้ตื่นได้บ้างไม่อย่างนั้นจิตไม่มีที่อยู่ คือพอบรรยากาศมันพาไปเนี่ย นะคืออารมณ์ในจิตมันก็ไปนะจะเห็นว่าทำไม เรื่อง การซึมเศร้าอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่สิ่งแวดล้อมเหมือนกัน ถ้าจิตไม่มีภูมิเนี่ย เนี่ยมันเหมือน ถ้าอะไรนะ ถ้าเคยไปอยู่กับวงที่คนเขาเมากันไหม ถ้าสมมุติแล้วกันนะ จริงๆมายกเหตุการณ์ จริงอะไรก็ได้เนี่ย มีเพื่อนนะเพื่อนเขาชอบชวนไปดื่มอย่างเงี้ย นะถ้าอาตมาสมัยเรียนก็เป็นคนที่ไม่ดื่มอยู่แล้วนะ แต่ชอบไปนะ ชอบไปดูนะ ดูว่ามันเป็นยังไงเนี่ย แรกไปก็ก็สนุกดีหรอกนะดู จากคนมันกลายเป็นหมาได้นะโยมนะ ดื่มนั่งกันอยู่ดีๆนะเหล้าเข้าปากนะไปนอนพื้นแล้วอ่ะ แรกๆก็ขำดีนะแต่ไปต้องพักขี้เกียจไปแล้วมันไม่ได้มีอะไรมาก คือไปอยู่ก็อยู่ได้ แต่ไม่ได้เกิดประโยชน์นะถามว่าไปอยู่ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่นึกออกเนี่ยมันจะมีบรรยากาศอยู่ บรรยากาศของคนที่เขาอยู่ในร้านน่ะในร้านพวกร้านกลางคืนอะไรพวกนี้นะ มันจะมึนๆนะคือถึงเราจะไม่ได้ดื่มเองก็ตามแต่บรรยากาศมันจะเป็นอย่างนั้น คืออันเนี้ยภาวนามาสัก ก็เริ่มภาวนาแล้วแหละก็จะรู้นะบรรยากาศมันมีผลไม่มีผลต่อจิตใจ เราเองไม่ดื่มก็ตามนะแต่ว่ามันเหมือนสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันชวนไป มันจะมึนๆกึ่มๆทั้งที่ไม่ได้ดื่มนะ คือของบนเนี่ยสภาพจิตล้วนๆนะไปไหนมาไหนเนี่ยอยู่ที่จิตหมด เพราะว่าในโลกทั้งโลกมันอยู่ไหนล่ะ ถ้าจิตไม่ไปรับรู้ในของพวกนี้มันก็ไม่เกิดนะแต่ ไอ้สภาพพวกนี้ตามสมมุติมันก็ต้องว่ากันตามนั้น เกี่ยวเนื่องกันหมดนะ นะบางทีสุขภาพจิตใจไม่ค่อยดีเนี่ย ก็เนื่องกันมาจนหา ต้นสายปลายเหตุกันไม่ถูกแล้วมันเริ่มจากไหนมันเริ่มจากจิตใจก่อนแล้วมันเริ่มจากบรรยากาศรอบๆแล้วก็ เนื่องกันบรรยากาศก็ส่งผลต่อจิตเราจิตเรามันก็ค่อยๆซึมซับบรรยากาศนั้นไป สุดท้ายถ้าไม่มีหลักเนี่ยไม่ออฟไลน์เนี่ยไม่ออกมาจากเกมบ้างเลยเนี่ย ไม่ทำทานรักษาศีลภาวนาไว้บ้างเนี่ยจิตไม่รู้ จิตไม่รู้ว่าโลกความจริงเป็นยังไงเนี่ย จริงยากนะ คนยังยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยแหละเพราะว่าอยู่ไหนก็ตามเนี่ยมันก็ถึงกันหมด มันมียิ่งมีโลกออนไลน์มาปุ๊บเนี่ย คอนเนคกันหมดเลย เราสังเกตได้ว่าเราเปิดข่าวมาถ้าดูตาม Facebook เนี่ย มันแทบจะขึ้นข่าวเดียวกันหมดเลยนะกับเพื่อนกับฝูงเนี่ย รับรู้อะไรถึงกันหมด เนี่ยคือกายมันไม่ต้องอยู่ก็ได้ไม่ต้องอยู่ที่เดียวกันก็ได้แต่รับรู้เรื่องเดียวกันหมด แล้วถ้า จิตใจเราเนี่ยไม่ได้มีหลักที่ดีนะ เจอข่าวไม่ดีกระทบ จิตมันก็เป๋ไปแล้วนะ เดี๋ยวไม่ซึมมันก็เศร้าไม่เศร้ามันก็ทุกข์แล้วมันก็เวียนกันอยู่เนี่ย มันเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะ คือถ้าไม่มาฝึกภาวนาไว้บ้างเนี่ย ทีจะเริ่มเห็นความสำคัญในการภาวนาเนี่ยมันทำให้แยกออก จริงเรื่องความทุกข์นะเรื่องนรกอะไรจริงก็ไม่ต้องไปมองไกลตัวนะ ก็มีอยู่นะครั้งหนึ่งเนี่ย พระพุทธองค์ท่านก็ แต่ตัดนะสอนธรรมภิกษุเนี่ยแหละ เขาเรียกว่ามหานรกนั้นก็มีอยู่เนี่ย ถ้าโยมฟังคำว่านรกเนี่ยไปนึกถึงอะไรนะถ้าเป็นแต่ก่อนอาตมาเด็กๆจะนึกถึงสถานที่ ที่มันอยู่ ต่ำแหละ ไม่รู้ทำไมเนี่ยมันต้องอยู่ต่ำเลยนะรู้สึกว่ามันอยู่ ร้อนๆแล้วกันนะมีกระทะทองแดงนะมี ต้นงิ้ว นะมันอาจเป็นภาพจำที่เขาวาดกันมาเนี่ยเพื่อให้กลัว แต่ความจริงไม่รู้ว่าอันไหนน่ากลัวกว่านะ นรกจริงหรือนรกที่เขาบรรยายกันมา แล้วถามว่าเอ้านรก ในมุมมองพระองค์ท่านท่านว่ายังไงนะ นะหรือท่านก็มีชื่อนะ น่าจะชื่อมหาปริลาหะ นะถ้าจำไม่ผิดนะนั่นมีอยู่นรกนั้นนะ คือ อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละนรกเนี่ย ไม่รู้แล้วอันไหนน่ากลัวกว่า เอ้าถ้า แบบเนี้ย ได้เห็นรูป ก็เห็นแต่รูปที่ มันไม่สวยไม่งามนะ ไม่เป็นที่น่ายินดีพอใจเนี่ย มีไหมเนี่ยชีวิตเนี่ย เอาชีวิตประจำวันเราก็ได้ มีไหมล่ะอยู่ เห็นอะไรเออมันก็ เห็นแล้วก็ทุกข์นะ ถ้าพูดง่ายๆเห็นนู่นก็นี่ก็นั่นก็ทุกข์หมด อันเนี้ยรู้สึกว่าถ้าผมมองอาตมาฟังนะรู้สึกว่าไอ้นรกอันเนี้ยน่ากลัวกว่าอีก เพราะว่ามันไม่ต้องรอตายเนี่ยมันไปได้เลยนะ เปิดข่าว Facebook เปิดฟีดอะไรมา โอ้ยเห็นแล้วสลด เห็นโอ้ยนี่ก็เออน่าเกลียดน่ากลัวอะไรจัง อันนี้แหละนรกนะ แต่แค่พอมันเป็นมนุษย์อยู่นะมันจะมีอัตภาพร่างกายอยู่นะมันยัง ไม่ได้ไปกันนะ มนุษย์นะมีดีบ้างไม่ดีบ้าง เดี๋ยววันหนึ่งก็นรกบ้างเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็คืนสวรรค์แล้วเห็นอะไรที่ รูปที่มันน่า ชมนะน่าพอใจเนี่ยก็เรียกว่ากุศลมันก็เกิดนะกุศล วิบากให้ผล ก็เห็นแต่รูปที่ดี นะอกุศลวิบากให้ผลก็เห็นแต่รูปที่มันไม่ดีเนี่ย ซึ่งดีไม่ดีเนี่ยต้องมาทวนมาที่จิตแหละใครไปบอกว่ามันดีไม่ดี สภาพธรรมตามจริงมันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนั้นเองหรือเปล่า นี่ก็ใช้ปัญญากำกับไว้ นะคือตาเห็นรูปก็เห็นแต่รูปที่มันไม่สวยไม่งามเนี่ย เห็นแล้วมันเป็นที่ที่ไม่ใช่พึงปรารถนานะทุกข์ใจเนี่ย ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเนี่ย จมูกก็ดมกลิ่นเนี่ยลิ้นก็ลิ้มรส สัมผัสต้องทางกายหรือรับรู้ธรรมอารมณ์ทางใจก็ตามเนี่ย อันนี้ท่านบอกว่า นรกเนี่ยมีอยู่เนี่ยคือ รับรู้อะไรก็ตามแต่ทางอายตนะเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจ เจอแต่ของที่ ไม่ชอบใจอย่างเดียว รับรู้อะไรแล้วทุกข์รับรู้อะไรแล้วทุกข์ แต่มีแค่นี้นะสภาพนรก จริงมนุษย์เราก็ใกล้มากเลย เอาแค่ว่าไปมาผ่านกรุงเทพแค่แป๊บเดียวเองก็ รู้แล้วว่าคนเมืองเนี่ยเครียด นะ พอเอาแค่ว่าเราไม่ได้ไปไหนเนี่ยแค่นั่งอยู่บนรถเนี่ยก็รู้แล้วว่าบรรยากาศ มันไม่ดี มลภาวะมันเยอะ ธรรมดาแค่ไฟแดงเนี่ยเอาแค่แยกเดียวเท่านั้นเนี่ย แต่ก่อนยังจำได้เลยนะเดินทางกับเพื่อนเนี่ย แค่แยกเดียวเท่านั้นเนี่ยติดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยเรานึกดูว่า ถ้ามันไปไหนมาไหนไม่ได้นะ อันนี้มันก็นรกไกลๆเลยนะคือว่า มันติดอยู่อย่างนั้นแล้วมันไปไหนไม่ได้เนี่ย มันไปมันก็แค่นิดนึงนิดนึง คือถ้าทวนกลับมาที่สภาพจิตใจได้เนี่ยโอ้ทุกข์ ก็มาหันเลยแหละจะไม่แปลกใจเลยทำไม นะคนในกรุงเทพนะ หรือว่าเขาป่วยนะซึมเศร้าอะไรก็เยอะนี่มันก็น่าเห็นใจ เพราะบางทีนะมันเป็นบรรยากาศที่มันค่อยๆซึมไปนะ แล้วก็มีเพื่อนเป็นก็ก็เยอะด้วย บางคน ก็อยู่ดีๆเนี่ยไปรู้อีกที อ้าว เป็นแล้วเนี่ย เรียนหมอเป็นไปแล้ว เรื่องการเรียนอะไรก็ตามส่งผลนะ ครอบครัวอะไรก็ตามส่งผล เออ แล้วก็เนี่ยฟังเรื่องราวเนี่ยจะเปรียบเทียบให้ฟังเลย ภิกษุนั้นก็ถามนะว่า เราดูนรกเนี่ยมันดูใกล้ตัวกว่ากว่าความรู้สึกเรานะ นรกอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเลย ในมหาปริลาหะ ภิกษุนั้นก็สงสัยว่า คือแค่ฟังดูเนี่ยมันก็เล่าร้อนแล้วนะ มีอะไรที่มันดูเล่าร้อนดูทุกข์ร้อนมากกว่านั้นไหม พระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ก็บอกมี มีอีกแล้ว อันนี้เรียกว่าทุกข์เนี่ยทุกข์อยู่ตรงหน้าหมดแล้วนะ มีอะไรที่มันจะทุกข์ได้มากกว่านั้นอีก สรุปความได้ว่าก็การไม่ได้รู้ ไม่รู้แจ้งอริยสัจอะ เออ นะ ไม่รู้อริยสัจ หนักกว่า เอาแม้ว่าเป็นมนุษย์ก็ตามนะ ไม่รู้ ไม่รู้อริยสัจเนี่ยเล่าร้อนกว่านรกที่ชื่อเนี่ย มหาปริลาหะเนี่ยเล่าร้อนกว่าเยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะเพลินกัน พอไม่รู้แล้วว่าอะไรเป็นทุกข์ อะไรเป็นเหตุเนี่ย อะไรคือความดับทุกข์ อะไรคือมรรค แต่คือมนุษย์ก็จะเพลินอยู่อย่างนั้นเนี่ย เพลินแบบไม่มีทางออกเนี่ย ถึงอยากจะออก แต่ว่าไม่รู้ ไม่รู้เนี่ย ความไม่รู้เนี่ยเอาหนักเลยนะ อันนี้แหละท่านบอกว่าเล่าร้อนกว่าอีก เล่าร้อนกว่านรกที่เพิ่งบอกอีก การไม่รู้แจ้งอริยสัจเนี่ย เพราะว่ามนุษย์ที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาก็จะเพลิน เพลินหาภพ ทำอะไรก็ตามแต่มันอยู่ในเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งนั้น นะ เข้าใจเลยชีวิตชาวเมืองเนี่ย ชาวโลกก็ได้ ถึงแทบไม่ต่างกันเลยนะ พอไม่รู้เนี่ย ไม่รู้เนี่ยคือจะไปไหนทางไหนมันก็ตันหมดเนี่ย นี่คือเราจะเข้าใจแล้วทำไมวันวันหนึ่งเนี่ยชวนนะโยมนะ ทำบุญให้ทานบ้าง รักษาศีลภาวนาบ้าง ทำวัดสวดมนต์บ้าง มันเป็นการเนี่ยถอดปลั๊กออกมาจากเกมเนี่ย ไม่อย่างนั้นเนี่ยออกไม่ได้ ออกไม่ได้แล้วไม่ใช่อะไรนะโยม มัน มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปออกยังไงเนี่ย ถามว่าเพื่อนซึมเศร้าเนี่ยมีเยอะนะบางที นานๆเพื่อนมาเยี่ยมก็มาเล่า อ้าวคนนั้นก็ป่วยไปแล้ว ดี ไม่ได้มาบ่อยนะ ดีมีเพื่อนก็แวะมาอยู่ ไม่ได้มาบ่อย น่าจะมามันปีละครั้งได้ ไปรู้อีกทีนะข่าวๆนะ ถ้าเป็นเพื่อนต่างประเทศเนี่ยก็มี อันนี้น่าอนาจใจกว่าอีกนะ ถ้าเป็นคนที่เขาอยู่ต่างประเทศเนี่ย เขาไม่รู้นะ และไม่รู้ว่าทุกข์มันจะออกยังไงเนี่ย นี่เราจะได้เห็นค่านะว่า มีพระพุทธศาสนาเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเนี่ยช่วยเยอะแล้ว คือพอจะหาทางออกจากทุกข์เนี่ยมันพอจะรู้มาได้ว่า เออ ทำอะไรได้บ้าง แต่ลองง่ายๆก่อนก็ได้ เนี่ย สวดมนต์ทำวัด สวดไปจิต มันถอดปลั๊กนะจริงเราไม่ต้องไป คำนึงถึงกระบวนการว่าเราจะได้อะไรมากก็ได้เอาแค่ลองมาทำดูก่อน ห้านาทีสิบนาทีดีแล้วมันถอดปลั๊กออกมาจากโลกสมมุตินั้นบ้าง ไม่อย่างนั้นมันออกไม่ได้เลย จริงเรื่องซึมเศร้าเนี่ยก็ไม่ใช่คนเขาอยากเป็นกันนะ ก็มีเพื่อนก็มาเล่าอยู่นะ ก็เป็นเพื่อน ที่ไปรู้จักกันที่ฝึกงานนะ เป็นคนต่างประเทศ เขาเรียนอยู่อเมริกานะเรียนมหาลัย ชั้นนำเลยของโลกเลยล่ะ คือถ้าบอก คือตอนรู้จักใหม่ๆเฮ้ยมาจากที่นี่เลยหรือ อ๋อเป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงน่าจะเชื้อสายจีนๆหน่อยทางจีนๆล่าสุดก็อ๋อรู้แล้วเป็นซึมเศร้าไปแล้วถามว่าทำอะไรก็ ไปทำงานนะไปทำงานโดนข่มขืนถามว่าเออมันจะไปเลือกเกิดกันได้ยังไงล่ะ เนี่ยมันไม่ได้ นะแล้วไปอยู่ต่างประเทศด้วยนะ พอมารู้วิธีเอาเป็นอย่างนี้ไปแล้วคือเรื่องการซึมเศร้าเนี่ยมันไม่ได้มันเลือกกันได้นะ มันไม่ใช่ว่าใครอยากเป็นนะไม่ใช่ว่าใครอยากเป็นแล้วเออค่อยเป็น เนี่ยมนุษย์เนี่ยน่าเห็นใจนะอยู่เวียนอยู่ใน ในโลกที่มันออกไม่ได้เนี่ยเนี่ยก็ได้แนะนำไปนะชาวพุทธ ดีกว่าคนอื่นเขาเยอะแล้วและรู้วิธีการปฏิบัติและมันออกจากทุกข์ได้ แค่สวดมนต์ทำวัดทำอะไรก็ตามเนี่ยก็ลองทำดูเถอะ ดีกว่าเยอะนะ ดีกว่าจะเข้าใจว่าทำไมพระองค์ตรัสนะเนี่ย นรกที่เร่าร้อนกว่านั้นจะมีอยู่เนี่ย นะคือเนี่ยต้องไปดู คนที่เขาทุกข์กันนะแล้วจะออกแล้วมันออกไม่ได้เนี่ย กันนี่แหละนะ ไม่รู้อริยสัจเนี่ยหนักเลยคือเราจะหาทางออกอะไรก็ตามแหละมันออกไม่ได้ จะเริ่มวนกลับมาที่ว่าเออชาวพุทธเป็นคนไทยเนี่ยชาวพุทธ คือ เขาเรียกว่า เกิดมากำไรชีวิตแล้วนะ ใครยังไม่ได้ขวนขวายปฏิบัติเนี่ยเออดีกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเยอะเลยล่ะ ถ้าไปดูคนอื่นเขาเนี่ยจะออกยังไงล่ะ นะ อยู่ก็อยู่ต่างประเทศด้วยเนี่ยคุยคุยมันก็พอคุยกันได้นะแต่ให้มาสนใจเนี่ยยาก ถึงจะรู้ว่ามันพอจะช่วยได้นะแต่มันก็ยากอยู่ดีแล้วความทุกข์ในชีวิตเราเนี่ยมันเลือกไม่ได้นะ มันมีแค่เตรียมพร้อมรับมือเท่านั้นเอง นะชีวิตมนุษย์นะไม่แน่ไม่นอนเนี่ยนี่แหละนะ ก็ พึงระลึกไว้ว่าเป็นมนุษย์ได้ วันนี้ทุกข์มันยังไม่เยอะถึงเยอะก็ต้องฝืนไว้หน่อย เนี่ยแค่ไปดูแค่บรรยากาศนะบรรยากาศกรุงเทพเอง ก็ไม่ใช่อะไรที่ออกง่ายเหมือนกันนะก็ มีแค่แนะนำนะภาวนาไว้ก่อน ภาวนาไว้เนี่ยอยู่ไหน มันก็ดีได้บ้าง นะคือบรรยากาศเมืองมันจะร้อนยังไงเนี่ยภาวนาเป็น ภาวนาเป็นมันก็เหมือนว่าอยู่ในที่ที่มันเป็นทิพย์น่ะ เดินในเมืองเดินร้อนๆเนี่ยภาวนาเป็นมันก็เป็นที่เดินจงกรมไปนะ เนี่ยมาต่างกันอยู่เนี่ย คนภาวนาเป็นอยู่ไหนใจมันก็สงบเย็นได้เป็น คนรอบข้างเขาก็ได้อานิสงส์นะอยู่กับเราเนี่ยมันเย็นๆบ้าง ไม่ใช่ว่า ไปเจอกันนะ เจอขับรถปาดหน้ากันเนี่ยก็ แวดกันได้แล้วเนี่ยด่ากันได้แล้ว ให้เราลองเป็นสักคันในเมืองแล้วกันนะโยมเนี่ย นี่คือ เขาทำอะไรแล้วเออขอโทษนะขอโทษนะ เดินชนก็เออขอโทษนะเป็นอะไรไหมเนี่ยเออให้มันมีในเมืองบ้าง มันจะช่วยเยอะเลยนะคือมันลดดีกรีความร้อนในจิตใจชาวเมืองได้เยอะเลย การขอโทษขอโพยกันเนี่ยเออสวัสดีครับเดี๋ยวขอบคุณครับเนี่ยช่วยเยอะ ลองไปทำอยู่ในของพวกนี้ถ้า บรรยากาศมันมาให้ร้อนๆกันหมดเนี่ยตั้งหลักยากนะอาตมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยรู้เลย ทำอะไรแล้วคนมาพร้อมจะด่ากันน่ะ ขอโทษไปก่อนนะนึกอะไรไม่ออกขอโทษไปก่อน ถึง เราจะถูกไงก็ตามแต่ขอโทษไปก่อนนะ มันทำให้คนละเย็นกันได้มันเป็นการช่วยเหลือกันและกันน่ะ นั่นคือบรรยากาศในเมืองเนี่ยเยอะนะ คือเราไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกแต่เนี่ยคนเนี่ยชอบจะหาเรื่องอะไรมันก็มี ขอโทษไว้ก่อนเนี่ยแกอันเนี้ยบุญเกิดแล้ว ไม่ต้องไปอะไรมากหรอก ไอเราเองก็เย็นเนี่ยคนรอบข้างเขาก็เย็น ช่วยนะของพวกนี้ช่วย ขับรถขับมือขับตาในเมืองนะ คือจะผิดไม่ผิดแหละถ้ามันไม่ได้อะไรก็ นุ่มๆกันไว้ก่อนดีกว่า ใจมันเย็นกว่านะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีนะ มันมีแต่คนชวนทะเลาะนะอยู่ในเมืองอยู่ตาม นะเรียกว่าตึกเนี่ยมีแต่ตึกเนี่ยกลับมาจะรู้เลยว่าคนละโลกเลยนะ อยู่เนี่ยมันก็เงียบมันก็เย็นคือจากเมืองมานานก็จะเห็นว่าเออ ชาวเมืองเขาก็ทุกข์กันขนาดไหนล่ะแต่ก็ได้เห็นใจเขาบ้าง แต่ชาวพุทธ เกิดเป็นคนไทยก็ดีเนี่ยมีพุทธศาสนาอยู่ มีที่มีแผ่นดินในปฏิบัติเนี่ยนี่ว่าดีนะนะกุศลอย่างยิ่งแล้ว แต่อย่าไปปล่อยปละละเลยไปนะไม่อย่างนั้นเนี่ย บุญที่เคยทำมามันก็หมดไปเนี่ยด้วยการละเลยของเราแต่ละวันเนี่ย นี่ก็ให้เห็นคุณค่าเนาะ เป็นชาวพุทธได้ภาวนาเนี่ยได้รักษาศีลทำบุญให้ทานภาวนาไปเนี่ย ยิ่งใหญ่แล้วนะ ไปนึกดูว่าเกิดต่างประเทศก็ตาม ทุกข์ไหมทุกข์แหละออกยังไงล่ะออกไม่ได้ไม่รู้จะออกยังไงด้วย นะก็เป็นอะไรที่ อันเนี้ยสัจธรรมชีวิตนะมนุษย์เป็นอย่างนี้แหละ มนุษย์ กับทุกขติดูใกล้กันมากนะจากเรื่องราวที่ฟังเนี่ย นะคือนรก อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งนั้นไม่ได้อะไรที่มันไกลตัวเลย จะทุกข์ก็ทุกข์กันตรงนี้แหละ ไม่ต้องรอตายเนี่ย เราจะได้ระมัดระวังกันมากขึ้นไปอีกนะ นะก็ นี่ก็นำเรื่องมาเล่าเนาะ ก็บรรยากาศเนี่ยมันก็บรรยากาศมนุษย์แหละเราจะได้สำรวมระวังกันมากขึ้น ว่าแต่ละภพแต่ละภูมิ อยู่กันที่ปัจจุบันทั้งนั้นตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ได้เคยไปอยู่ที่เรื่องราวอะไรข้างนอกเลย นะนะวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะนะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้